มีการวิเคราะห์ ถึงกรณีที่ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล กำลังถูกปปช.พิจารณา ชี้มูลความผิด เกี่ยวกับ การฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ในกรณีที่ ร่วมลงชื่อ แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่า ถูกตัดสิทธิ์ ทั้งหมด จะมีผลต่อพรรคประชาชนอย่างไรบ้าง ก็ต้องเรียนว่าพรรคประชาชน ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการเลือกตั้งมาจำนวนสสทั้งหมด ได้รับมา แปดสิบเอ็ด คน แล้วก็ถูกยุบ เปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล การเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลก็ได้รับเลือกตั้ง จำนวนสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อพรรคก้าวไกลถูกยุบอีกก็เปลี่ยนมาเป็นพรรคประชาชน ซึ่งจะต้องพิสูจน์ว่าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พรรคประชาชนจะประสบความสำเร็จ ในการเลือกตั้งมีสสจำนวนเพิ่มขึ้น หรือไม่ แต่ถ้าพิจารณาถึงกรณีที่ สี่สิบสี่ อดีตสสของพรรคก้าวไกล ถูกตัดสิทธิ์ไป ก็จะมีผลต่อ อนาคตของพรรคประชาชน ในหลายด้านครับ หนึ่ง จำนวนสสหรืออดีตสส สี่สิบสี่ คนของพรรคก้าวไกล หรือพรรคประชาชนปัจจุบัน ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ มีคุณภาพ มีประสบการณ์ และก็มีบทบาท ถ้าหากว่า สิบสี่ สี่สิบสี่ คนนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมด ย่อมมีผลกระทบต่อ การทำงานของพรรคประชาชนเนี่ยอย่างแน่นอนครับ สอง การยุบพรรคอนาคตใหม่ และก็การตัดสิทธิ์ กรรมการบริหารพรรคชุดแรก ที่มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกุล นายปิยบุตรแสงกนกกุล และก็นางสาวพันนิกาวานิช แกนนำคนสำคัญของพรรค อนาคตใหม่ในตอนนั้น ไม่ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ไปแต่ว่าก็มีผู้นำแถวสอง อย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน เข้ามา รับไม้แทนได้ครับ สามเมื่อยุบพรรคก้าวไกล เราก็เห็นได้ว่ากรรมการถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมดเลย แต่ว่าก็มีกรรมการแถวสามหรือผู้นำแถวสาม เข้ามารับไม้แทนได้อีก อย่างเช่นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือนางสาวสิริกัญญาตันสกุล หรือนายรังสิมันต์โรมหรืออีกหลายคน ก็สามารถที่จะนำพา พรรคไปได้ครับ แต่ว่าสี่ถ้าหากว่าอดีตสสพรรคก้าวไกลสี่สิบสี่คนนี้ ถูกตัดสิทธิ์ไป แม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการยุบพรรคก็ตาม แต่ว่าจะทำให้ขาด บุคลากร สำคัญของพรรคไปจำนวนมาก แล้วก็พรรคก็ ไม่สามารถที่จะสร้าง คนรุ่นใหม่ เข้ามาทดแทนได้ครับ ห้า คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทดแทน คนรุ่นเก่าก็เป็นคนที่มี อายุน้อยอาวุโสน้อย เช่นถ้าหากว่าสนับสนุนให้นายพริศวัชรศิลป์ หรือนายสุพนัสมีนชัยนันท์ ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งเป็นผู้นำพรรคแถวสี่ ก็ต้องยอมรับว่ายังขาดประสบการณ์ ทางการเมืองอยู่จำนวนไม่น้อย อายุก็ยังน้อย ทำให้ขาดคุณสมบัติการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะต้องมีอายุสามสิบห้าปี แต่ว่าคนรุ่นใหม่อายุยังไม่ถึงทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนปัจจุบัน ถ้าหากถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมด ก็เป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับ พรรคประชาชน เป็นจำนวนมาก ถือว่ากระทบต่อพรรคประชาชน มากกว่าการยุบพรรคสองครั้งที่ผ่านมาเสียอีกครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ พรรคประชาชนต้องไปขบคิด และก็แก้ปัญหาต่อไปครับ